สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เอาหลังจากทีมงานเข้าตั้งเวทีแล้วครับทีมหุ่นครับดังปุ้งเลงปุ้งเลงฟังผมครับพี่น้อง
ก็บ่ดี
โอ้ครับเริ่มทำการแสดงแล้วครับสำหรับอ่ามารับมานอนครับแต่ว่าพระกวนรู้สึกว่าจะบางบางตา
ว่าง ว่างบ่มื้อนี้
เอายังเห็นยังครับนี่ข้อ เอ๊ะมียังนี่
ปลาซองหนา
โอ้
ถูก
ต้มไก่บ่
ตกไก่ใส่ใบมะขามอ่อน
โอ้ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง เห็นได้กินครับ
ว่างว่างบ่มื้อนี้ว่างบ่
ปนบ่ไม่ไง
เฮ็ดยำ
ยำแบบไหนเนาะ
ยำขนมจีนมันมีขนมจีนเหลือเมื่อวาน
ยำขนมจีน
ก็เลยซื้อปลาทู
ชื่อ
ขนมจีนเข่งละหกสิบบาท ซื้อเครื่องไปสี่ร้อยแล้วครับพี่น้อง
อันนี้เยอะถิ่มนะ
บ่ทิมแล้วจะเฮไปให้เจ้าไหม
หัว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 ปลาทูไหมพี่น้อง แล้วคาบเขาแล้วหนึ่งพอดีครับนี่ครับ
เอาไว้ให้เจ้าได้นี่
เออจะใครเอาแต่หัวนะไปกลางเขาก็หากินเนี่ยเออเออ
ก้างเกาแค่แค่น้ำกันเบิ้ลไหม ไม่บ้าบ่
อืม ไปหากินนี่แหละพี่น้อง แล้วคาบเขาเลยครับเนี่ยครับหัวปลาทูนี่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้จะไว้กิน
เอาน้ำปลาบ่น่ะ
แม่น้ำปลาครับตาปลาหมึก
ปลา
กินแล้วก็เศร้าอันนี้เศร้าเศร้าหนาเศร้าหลัง
เอ อน้ำปลาบ่น้ำปลา
มาได้พี่น้อง
เทเทไปเลยตำบ่บ่นี่
บอบอคุกเลย แล้วก็คุกลงไปเลย ซาวขนมเส้นอะไรก็คุกเลย
ว้า
ขนมเส้นลวกอีกเส้นหนึ่ง
บ้าไปแล้วเป็นเบิ้งเราเขาอย่างถ้าเบิ้งครับเบิ้งถ้าเบิ้งว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบใดครับ
มันก็จะเป็น ยำขนมจีนเห็นไหมจ๊ะเคยกินบอ
อืม
เออบ่เคยกันนั่นละ จุดถูกขึ้นมาโอ้ยเคยกินแล้วครับหั่นเลยครับเดี๋ยวไว้ทั้งถังนะ
ทำความสะอาด
สะอาด
เรื่องเอาไปทั่วกัน
ทันตี ปลาทูยังสิเอาอันนั้นไหม มันต้องหาแนวหั่นใส่ถุงต่างหาก
มันหลายแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เราจะไว้กินไหมแม่นะ
อืม มากินรถ
นี่ครับหมักถั่วพี่น้องเอ้ยถั่วเพิ่นได้
โอ
เพิ่นให้
้ทั่วสามเลยนี่ป่ะ
ไหมครับ เพราะว่าเบิดเบิดละเบิดบ้านละเวียงครับ
ว่ามันมีทั่วสามเลย
รวยสามหน่วยครับพี่น้อง
มีมีหน่อยมีหน่อย
นี่หน่อยกินตามหน่อย
ดีก็บ่มีครับพี่น้อง
นี่หน่อยกินตามหน่อยครับ
มีหน่อยดีก็บ่มีเลย เอาบางสูตรเจ๊กงครับเขาเรียกว่ายำ ยำปลาทูนะครับใส
ยำปลาทูครับ
่
ยำขนมจีนใส่ปลาทู อย่าว่ายำปลาทูใส่ขนมจีนสิเพราะว่าขนมจีนมันเยอะกว่าต้องยำ
หั่นใหญ่ หั่นหน่อยคือว่าหั่นซอยที่ยิบหมด
ฮะ บัวยัง ยังบน original <laughs> มันหลายไหมมันหลาย
อืมหลายเนาะ
ปกติต้องหั่นน้อยๆบางๆนะ
อืมมันหลายมันหลาย
หลายเดี๋ยว มันลวกขนมนั่นกูแล้ว
ปากไว้ก่อนครับพี่น้องแล้วแม่วันที่ไปขี่ได้ เดี๋ยวขับเขาพอดีครับหัวปลาทูดีครับ
พอดีมัน
มากินตะกั่งครับ <laughs> ไอ้โคตรกินหัวก่อน
มา นี่นะครับผม นี่ หัวเครื่อง
เอาดึงมา วันที่เขา มัดไว้อืม
แห่แห่โต๊ะมันก็มีโต๊ะกับเขาก็มีไหม เอาคุณถ่ายยัง
เอา
ยาล้างจานก็อยู่นี่นะ ฮะ ปุ่นลวก เอาไปยัง
บ่ลวกนี่ชี้ชี้ชี้ว่าไปอยู่แล้ว
เสียยังเอาลวกไหม ลวกพาหน้ามันเสด็จไหม
หลวงเลยเดี๋ยว ไม่หลวงยัง
มันยังแตก
หมอนี่มันก็แตกคนเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็แตกเอง
คนคนคนเอา
มันหลวงมันจะมาเสียบตัวเนาะมันก็เป็นนั่นตัว
แซ่บตัว
ว่ามันข้าวปุ้นแห้งว่ามันข้าวปุ้นสดไปเพราะจะไปลวกน้ำ อันนี้ปุ้นสำเร็จมาแล้ว น้ำมันอยู่ไหนเลยเกี้ยง น้ำมันอยู่ในซ้ำมันน่ะเอาลงซ้ำเศร้าเลยมันจะแตกของมันเอง น้ำมันปลาทูทอดปลาทูกุชีอยู่ในซ้ำอ่ะ ไม่ต้องล้างเอาซ้ำเลย เออนั่นแหละเอาลงซ้ำเลย พี่น้องนี่โอ้เครื่องเคียงไรครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งหน้าตาย่ำข้าวปุ้นครับพี่น้องมันเป็นไง
เป็นสิล่ะ
โอ้บ่เคยกินแต่เทียดิเห็น
เออ เอาถูกมาจุดบอกเออเคยกินแล้วชีวิตนี่นี่ไหม
โอ้ เอามันจะเป็นรสชาติจังไงครับพี่น้อง ที่เหลือผมเห็นเล่าผมว่านังเล่าเห็นตำปน
คนจังไดแมงวันที่กินก่อน จะได้ข้าวปุ้น จะได้ข้าวปุ้นให้เรากินตอนแรกข้าวปุ้นวันนี้ไหม เลย อืม
ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพ ทุบเลยนะ หาบักซี่ทุบใส่ไว้ยัง
ใส่หยัง
ใส่ยังของปุ่นแล้วไม่ใส่ดิ
บ้าบ่
เดี๋ยว
บ่ไปต้มยำไก่ได้อ้ายเอ้ย ปุ่นให้ไม่คั่วปุ่น
อืมนั่นแหละ นึกว่า ยำเนาะ เห็นน้ำยำเขายังใส่หาบักซี่
น้ำยำ
เดี๋ยวอันนี้มันคนละยำมันมา
คนละยำ
โอ้นี่คนละยำว่ะ
อืมคนละยำ ผมเป็นคนละยำเลยคนละยำเลย
เออนี่คนละยำครับพี่น้องครับคนยำครับ
คนยำ
อืม คนยำกับคนละยำ เดี๋ยวนะคนละยำ <laughs> คนละยำเหรอ
มันสิมียำกับปุ้น
อืม
ยำขนมจีน
โอ้พี่น้องคนละเออคนละยำครับ
คนละยำกันเลย
นี่ครับน้องหน้าหางเครือแล้วก็เริ่มตื่นแล้วครับ ตื่นขึ้นมากินยานะครับจังนอนครับมอน <laughs> ผมตุ่มเข่าฟักครับพี่น้อง พูดเลย
อาจารย์ดำว่ากัดเขียวใกล้ๆอาจารย์ดำ
พูดเลย ไม่ใช่ดำเลย
น้องกัดเขียวใกล้ๆอาจารย์ดำว้า
เสียงก็อยู่พุ่นว่าโอ้ย
ยังไม่ใช่ไหม
ลงไอ้ฟาน
พาเราไปไหน
อยู่แล้วจอดว่านู่นแล้ว
บ่ไหวมันขึ้นบ่ไหว ระบบ เอ ไอ เฮ็ดงานเมื่อคืนนี้
เออ เออ ครับพี่น้องรอชมครับ รอชมตอนมันแล้วนะครับพี่น้อง ตอนมันแล้วนี่อีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้ตอนคลิปนี้คือคือตอนขั้นตอนทำครับ ขั้นตอนการทำนะครับอันนี้จีกระปุ่นแล้วครับ จูจะสีกระปุ่น
ล้างมือเราด้วยครับเด้อ
เออ
เราจะมาล้างมือสกปรกอีกละ
โอ้เอา
เอ้ยได้กินเนี่ยนะทุ่มหมักเบาดิ
เออ
เอาอีหลีมันสะอาดไม่สันได้สี่ที่มาอีกเนี่ย
เออมาจก มาจกเงิน จกเงินซื้อให้กูเนี่ยนะปลาทูนี่ เข่งละหกสิบบาทนี่มาจกเงินซื้อให้กูเนี่ยนะ โอ้ดีแท้
เออ พอผมตุ่มนี่เดี๋ยวบักดำอ่ะ
ฮะ
เห็นตีนดิ
เออนั่นแหละ
คอมเมนต์แหม คอมเมนต์มาว่าโอ้ยโน่นนี่นั่นคือบ่สะออกสะอาดแท้
เอาพูดอะไรกันเนี่ยหิมเนี่ย
มาจกเงินซื้อให้กูเนี่ยนะ
หิมนี่เนี่ย
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกิน
เรียกเพื่อน
บ่เห็นให้กินไม่เห็นให้ผัวคอยกิน
มีเครื่องเคียงกับมีต้นหอมนะครับ
ต้นหอมผักช
หอมผักีชีผักชีไปเรื่อยนะครับแล้วก็หมักไฟครับพี่น้องหมักนาว
ยำ
หมักไฟกับไส้ติ
ไฟกระใส่ครับ
แหมพี่น้อง
ได้วะ
โอ้โอ้เครื่องย่างมันต้องนี่ครับพี่น้องใส่หมักไฟครับมันต้องสมมานะ
ก็ต้องลวกตักแล้วลวก
เอาแล้วก็มีปลาร้านะครับแล้วก็มีพริกป่น เอา มันสิบวกคือป่นว่าแม่นย่ำมานะพี่น้องใช่นะ
ยัด
น้ำปลาแดกพร้อมใส่พริกป่นพร้อม
ครับ
ใส่หมักไฟพร้อมพี่น้องเอ้ย
ไฟครับ
หอมแดงนี่เครื่องเคียงนะครับ
อย่างน้ำพ่อเลยกับไฟ้มาใส่
โอ เอาพี่น้องถามเบิ้งนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วก็ไลค์ก็แชร์ครับพี่น้องถามเบิ้งตอนมันเลียครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับนะจังสี่บ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า